ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ MC99 ครับวันนี้มาเลยนะครับมากับเจ้า ISUZU All New ที่ลูกค้าเรียกร้องกันจังเลยนะครับว่ามีตัวเตี้ยไหมหรือจะมีเกียร์ออโต้ไหมขับสบายไหมอยากได้เกียร์ออโต้นี่จัดมาให้แล้วนะครับผมกับ Isuzu ปี 2021 รถวิ่งอยู่ 12,000 กว่ากิโล น้อยไหมจัดส่งมาให้แล้วกับล้อ TE นะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมปี 2021 ขายอยู่แค่ 499,000 บาทนะครับผมก่อนที่จะไปดูรอบคันก็จะแจ้งราคาตรงนี้เลยจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยกันเยอะไปดูท้ายคลิปเอาแต่ต้นคลิปเลยดีกว่าคันนี้ขายอยู่แค่ 499,000 บาทนะครับผมเรายังมีโปรส่วนลดอีกมากมายดาวเพียง 9 บาท ประวัติดีก็ 9 บาทนะครับหรือจะดาวเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับจะได้ผ่อนน้อยลงหรือจะรับโปรที่ MC99 นี้นะครับส่วนลดหรือจะเอาเงิน กลับบ้านไปเลย 20,000 บาทนะครับผมคันนี้เป็นไงไม่เอารถเกาโปรไปนี่ส่วนลดต้อง 20,000 บาทนี่นะเป็นไง ไปดูรอบคันกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่ กับเจ้า Isuzu ตัว S เกียร์ออโต้นะครับนี่จัดมาให้แล้วล้อ TE 37 เป็นขอบ 18 สีขาวเดิมๆสวยๆเลยนะ อยากมาดูตัวจริงได้มาที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 นะครับก๊อฟยินดีให้บริการทุกท่านนะครับทุกครอบครัวเลยนะครับจะได้เป็นครอบครัว MC99 ด้วยกันนะครับเราคัดสรรรถเกรด A พรีเมียมการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอน ลองไปดูย้อนดูคลิปก็ได้นะครับคลิปเก่าๆหรือคลิปที่ก็เพิ่งลงไปนะครับลองเข้าไปติดตามฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าจะลืมดูแล้วก็ติดตามกันหน่อยนี่เป็นไง โฉมสวย body ใหญ่นั่งสบายขับสบายนะครับไม่เตี้ยนะครับตรงนี้ขับสบายแน่นอนกับเกียร์ออโต้มาดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวก็เปิดให้ดูห้องเครื่องเป็นยังไงแป๊บนึงลืมเปิดฝากระโปรง รายการเราอ่ะ YouTube อ่ะ เรียวๆแน่นอนอยากให้พี่เห็นตัวจริงๆเป็นยังไงมาดูห้องเครื่องกัน ฟ้าบ นี่เลยมาก่อนอื่นฝาโปร่งเลยมก.บำรุงดูแลรักษานะครับเครื่องยนต์นะครับผมถ่ายน้ำมันคงน้ำเครื่องมีต้องมีนะครับผม น็อตฝาโปร่งไม่มีถอดนะครับผมซีลฝาโปร่งเดิมน็อตนี่เป็นไง เดิมเพจเดิมติ๊กเกอร์ก็อยู่รู ผมเด็กไม่ต้องห่วงนี่เป็นไง สวยงามมากับเจ้าเครื่องยนต์ 1,900 นะครับผมนี่ ABS ต้องมีนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเดี๋ยวนี้จะมีมาหมดแล้วแน่นอนกับเครื่องยนต์ 1,900 ดีเซลอ่ะ กับเกียร์ออโต้ที่ขับสบายขนาดนี้เอาไหมพี่เดี๋ยวผมจะเอาเกียร์ธรรมดามาให้เอาดูคันนี้ไปก่อนนะไปไงมาดูภายในกันนะ ภายในนี่เป็นไงเปิดแคปได้กว้างขวางนะครับอีซูซุมากับเจ้าภายในเป็นสีโทนดำนะครับเบาะที่ขนาดใหญ่ตัวใหญ่ๆก็นั่งสบายนะครับตัวเล็กๆก็นั่งสบาย มากับเจ้านี่ เกียร์ออโต้ ขับสบายแน่นอน cab เกียร์ออโต้นี่จัดสรรมาให้นะครับผมนี่วิทยุแอร์แบ็ก พวงมาลัยนี่เนี่ยมีแอร์แบ็กครูนะครับผมแน่นอนมากับเจ้าไม้นี่เกียร์ออโต้จะมีนี่เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นี่เดี๋ยวเราค่อยจะมาบอกกันนี่ ไมล์อยู่แค่ 12,016 กิโลโคตรน้อยนี่มีระบบนี่ Air Off นี่ครับนี่กันลื่นกันถลายนี่มีแน่นอนนี่อีซูนี่เขาด้วยความปลอดภัยนี่แน่นอน ว่าเป็นไงมาเดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปกับเบอร์โทรให้อีกทีหนึ่งขออนุญาตปิดฝากระโปรงใครรักในแบรนด์ อีซูซุหรือรักในครอบครัว MC99 ลำลูกกาคลอง7ก็มาชมได้นะครับการันตีจากกอบแน่นอนไม่ผิดหวังก็โทร มา แจ้งราคาอีกทีนะครับผมคันนี้ราคา 499,000 บาทเรามีโปรโมชั่นรับเงินกลับบ้านไปเลย
20,000 บาท
20,000 บาทหรือจะเป็นส่วนลดก็ได้นะครับผมใครอยากเป็นครอบครัว MC ก็มาได้นะครับดูตัวเป็นๆได้นะครับว่าท็อปที่พูดออกไปเนี่ยว่าสวยจริงไหมเราคัดจริงๆไหม ไม่ผิดหวังแน่นอนมา ประวัติดีฟรีดาวออกรถเพียง9บาทรับเงินกลับบ้านไปอีก 20,000 บาทแน่นอนฝากเบอร์โทรไว้อีกเบอร์โทรหนึ่ง 0855514545 นะครับผม 0830789645 นะครับผมหรือ add ไลน์มาคุยก็ได้หรือใต้คอมเมนต์มาก็ได้นะครับในข้อความทักมาได้นะครับ อยากดูรุ่นไหน อยากดูยี่ห้อไหนมาเดี๋ยวก็จัดให้ที่เต็นท์ก็มีรถหลายหลากให้เลือกสรรรถปีใหม่ๆสวยๆใหม่น้อยๆการันตีคุณภาพให้นึกถึง
MC 999
ลำลูกกาของ7ด้วยนะจ๊ะก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะใครจะดูย้อนหลังก็ได้นะครับเข้าไปดู YouTube ก๊อฟ เข้าไปเลยนะครับ หมวดเข้าไปที่โลโก้ก๊อฟปุ๊บกดที่หมวดวิดีโอครับจะยาวเป็นแผงที่ก๊อฟรีวิวไปแต่ละคันนี่แจ่มๆแน่นอนคัดอย่างนี้มาให้พวกพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนเรารัดการันตีแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยครับติดตามด้วยนะครับผมที่ดูคลิปก๊อฟอันนี้ก็ครับสวัสดีครับฝากชมเลยครับรอบคันป้าย